กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ่อเทืองได้เดินทางมาหาป้าตุ้ยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกไปก็เบาบนว่าฝันดีได้ว่าซั่นฝันดีมีคนมาบอกเลข เขียนใส่กระดาษให้เลย เห็นเป็นโตแดงจึ้งคืงว่าซั่นคนใหญ่ๆอ้วนๆหรือจะเป็นเจ้าที่บ่ป้าตุ้ยว่าฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพ่อเทืองจะพาพี่พาน้องมาสอบถามมันกับป้าตุ้ยเนาะตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับป้าตุ้ยเพิ่นบ่ได้ขวดทานมื้อนี้เพิ่นว่าเฮาก็ปิดเตาเนาะครับผมเนาะทานเพิ่นก็สอบใหญ่ๆครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวไปฟังเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
ป้าตุ้ยสวัสดีครับ
ดีแม่ตุ้ยค่ะ
เออหลังหลังอันหลังมานั่นหลังมือมือว่าน่ะเนาะ
ครับ
บัดนี้ยามคืนเลยฝันว่าอันคนน่ะคนสิอ้วนๆเนาะบัดนี้เขาก็เอาวินวินขาวๆมาเขาก็
ครับผม
คนมานั่งจักมานั่งอยู่ไสบาดนี้เขาก็เอากระดาษมาเขาว่าโอ๊ยว่าซั่นเจ้าบ่ถูกบ่เลขว่าซั่นถูกอิหยังว่าซั่นเจ้าบ่ซื้อนำหมู่บ่ว่าซั่นซื้ออิหยัง แต่คือคนคืออีพัดนี่แต่ว่าคนอ้วนคนดำ
ครับผม
ว่านุ่งเสื้อบักกะแดงแต่ว่าอั่นแต่ว่าสิเจ้าที่เจ้าทานอยู่
ครับ เพิ่นเป็นเจ้าที่
บ้านนี้ อืม แล้วเรายกแล้วเราเอากระดาษขาวๆยกขึ้นมาแล้วว่า เฮ้ยว่าซั่น เด็กออกสิบเอ็ดบางสิล่ะ
เพิ่นว่า
เออ
ถึงว่าได้ถามป้าตุ้ยว่าป้าตุ้ยถือน้ำบ่สิบ่
<laughs> จะมา เออจะถือกอยู่บ่บ่แล้วกูบ่ได้ซื้อว่าซั่น
อืม
อันมึงซื้อมึงก็ถือกสติว่ามึงซื้อข้อยถือกต้องบักห้าบาทบางสิล่ะเธอว่า
โอ้ย
<laughs> มันสิแม่นจังได๋แปลเอาเด้อ
มันจะบ่เป็นหนึ่งหนึ่งห้าบ่เหรอ
แปลเอา
เราว่าเลขสิบเอ็ดอยู่แต่ว่าเราเราถือห้าบาทแล้วว่าเออ
อืมก็ได้ห้าบาทเจ้าบ่ได้บ่บ่ก็บ่ได้ซื้อว่าซั่น เฮาบ่ได้ซื้อโตซื้อจะโตมักเลขโตก็ซื้อติเฮาบ่ได้ซื้อแล้วโตเฮาบ่ว่าเลขสิออกว่าซั่น <laughs> บ่ได้สู้จ้าปานใดน้อ
ครับผม <laughs> อันมื้อนั้นป้าตุ้ยเพิ่นฝันเพิ่นว่าจังไดก็คือน่ะเตี้ยมื้อที่มาถ่ายคลิปแรกนั้น
<laughs> มันโดงแล้วเนาะ
เกี่ยวกับบ้านเลขที่นะแม่ป้าตุ้ย
เออฝันว่าเขาอั่นพาเขาเอาเขาเอาของกินมาให้กินอยู่หัน
อยู่อยู่บ้านหนึ่งหกสามนั่น
อืม เออเขาเอา
หนึ่งหกสามทับเก้า
อันนั้นมากินอยู่หัน
ครับ
หนึ่งหกสามกับหนึ่งหนึ่งห้า
เป็นเป็นจังไดก่อผู้ใดก่อเอามาให้มาให้กิน
จักเขาจะเอามาแต่เฮือนนั่นล่ะว่าอันหกหกเก่านั่นล่ะ ว่าหกเก่า
อืม
บ่รู้จักเอามาให้กินอยู่เรือน
นั่นน่ะมันเป็นคู่กัน
เอามากิน
เขาจะเอามาให้กินอยู่เฮือนแต่ว่ามันเป็นแบบลาบแบบมันนะเขาใส่ถ้วยมาสู่กิน
อ๋อเขาเจ้าใส่ถ้วยมาให้ป้าตุ้ยหอดเฮือน
อยู่เฮือน เออพากันกินอยู่เฮือนนำกัน
มานั่งกินอยู่เฮือน อื ม
อยู่บ้านเลขที่หกหนึ่งหกสามเนี่ยบ่ครับ
อืม หนึ่งหกสาม
อันนั้นนั่นเป็นคลิปแรกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่า
อืม
ก่อนที่ เบ้าอุบลหรือว่าอหยังก็เบ้าเตี้ย
เตี่ย
ผ้ารวย เพิ่นสิมาเอาของมื้อนี้ป้าตุ้ยเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าได้ไปเก็บเห็ดครับท่านผู้ชม
<chuckles>
ได้ไปเก็บเห็ด แล้วมีผู้เฒ่า
มันสิเป็น
เขาให้อีกแม่นบ่ป้า
มันสิเป็นเลขอิหยังเออสิเป็นเลขหยังแล้วพากันแปลเอาแล้วเนาะมันบ่ได้ตั้งใจว่าสิเอา
แต่ว่าเขาเจ้าเขาให้
ก็ฝัน ก็จะเอาให้เอาให้ แต่ยังว่าให้ห่อเสื้อหนึ่งก็ยังว่าเก็บได้น้อยเดียวหนึ่งบัดนี้
ให้ห่อเสื้อหนึ่ง เก็บได้นิดนึงแต่ว่าเพิ่นเอาให้อีก
<laughs> บาดนี้เขาเจ้าเอามาให้โอ้ยให้กูก็บ่มีหม้องใส่แล้วว่าซั่นก็ว่ากูบ่ได้ถือถุงมานำได้ว่าก็เอาเสื้อจังซี่แล้วให้เขาเขาก็
เต็มเต็มห่อเสือเนาะ
ครับ
เทหอบ หอบมาจังซี่แล้วหอบมาเอามาปรุงพอไหว
อื ม โอ
ปองก็มาปองไว้เฮือนของเก่า
้
เลขที่หนึ่งหกสามครับ
เออก็มาไว้เฮือน
โอ้บ้านบ้าน
ก็มากองไว้
เอามากองไว้บ้านอีกทีหนึ่งหกสามนั่น
เออ
ว่ามันก็ขายว่ามันจะเข้าอีดีได้เลขเรานี่
มันสิเข้าหรือจั่งใดแล้ว
แม่น กลับไปที่เก่าเนาะ
แม่นเพราะว่าขนาดไปบ่ได้คนยังเอาให้อยู่เขาเจ้ายังเอาใส่ใส่เด็กจะได้เอามามาบ่ฮอด
พากัน ให้ที่แรกไปหานำเขาเจ้านั่นล่ะว่าเอ้า ที่แรกนั่นว่าสิไปเก็บเอาผู้เดียวบาดนี้เขาเจ้าเลยว่าอุ้ยว่าซั่นกูเก็บเอาละล่ะว่าซั่นเลยว่าเออบ่ได้ก็มาอันเอาบาดนี้เขาไปขวดเอาม้วนดอกน้อยๆมันเนาะ
ครับ ครับ
ขวดเอาดอกน้อยๆมันบาดนี้ได้เต็มนี่ล่ะบาดโอ้ยได้น้อยๆเอาตืมแล้วแน่บาดก็เทบานมันนั่นมาให้อันนี้เตะก็เตะ
เอาตีบ่เนี่ย
เสียแล้ว
บ่มีแนวใส่ก็ใส่ฮอดเสื้อเต็มเสื้อได้ฮอดพี่ได้ ชุนพูนอยู่
โอ้ย
<laughs> อันอันเฮ็ดนั่น
โอ้ถึงว่าป้าตุ้ยว่าจะลืมเจ็ดเจ็ดน้ำเนื้อจังซี่บ่
เออเก็ดเก็ดนี่ล่ะตัวหนึ่งเด้
เพิ่นมักครับผมท่านผู้ชมนะป้าตุ้ยมัก
เก็ด เก็ดเก็ดนี่ล่ะมักมักแฮง
แต่ก่อนพ่อเที่ยงจะมามาเจอป้าตุ้ยนี่เขาเก้างวดซ้อนได้ชาวบ้านเพิ่นว่าฝันตัวใดแม่นตัวนั้น
เอาว่าอัน อันออกอันเก่ากิดนั่นกับอิหยังอีกลางนั่นต้นอันอันนั้นโอ้ยคักอีหลีบอกลูกซื้อแน่เด้อเก่าเก็ดเก็ดเก่าลูกเอ้ยลูกก็บ่ซื้อจักมันไอ้จ้อยมันน่ะจักบาทบ่ตัวนั้น
อืม ครับละมือสุดท้ายเนาะมื้อคืนมาดๆป้า
เออ
ป้าตุ้ยก็ฝันว่ามีคนเพิ่นป้าตุ้ยว่าน่าจะเป็นเจ้าที่ว่าซั่นคนอ้วนๆดำๆยก
คักคัก คนอ้วนเด้แต่ว่าแต่ว่าบ่นุ่งเสื้อเอานุ่งเสื้ออะไรนุ่งเสื้อแบบนี้ล่ะ
กระดาษขึ้น โอ้จังเสือบักแรงนี่ละ
ผู้ชายบ่ครับ
นุ่งเสื้อบักกะแบงแม่หญิง
ไม่ยิ่ง
อ้วน
อืม
อ้วน
อ้วนซ้ำเพิ่นนี่ล่ะแล้วนางหัน
ถือบ่หนึ่งหนึ่งที่บ่ป้าตุ้ย
แล้วนางหันหลังมาให้วันนี้เราเอากระดาษมามา
สงสัยเจ้าที่เนาะ
โอ้ยว่าซั่นก็ซื้อเลขว่าซั่นซื้ออีหยังว่าซั่นเจ้าบ่ซื้อนำข่อยบ่ว่าซั่นอันเอ้าเฮาว่าเฮาสิบอกเลขโตว่าซั่นบอกอีหยังว่าซั่นมันออกแล้วตัวสิบเอ็ดว่าจั่งซี้
โอ
บอกสิบเอ็ด
ก็
้
บอกเป็นโตเลยบ่ครับ
ก็คิดบ่เออมันว่าสิบเอ็ดมันว่าจังซี่อัน
อืม
ข้อยละถือห้าบาทว่าจั่งซี้
หาบาท เอาแปลแล้วครับเนี่ย
ฟังเอาทุกคำเด้อครับท่านผู้ชมมันมีห้าบาท
แพ้เอาเด้อ
มีอันมีห้าบาทนำเนื้อ
นำเด้อ นี่สิเป็น
เปะ
บอกว่าเดี๋ยวออกที่
หนึ่งหนึ่งห้าหรือเป็น
มันสิเป็น
เอ็ดห้าบาท
ห้าหนึ่งหนึ่งก็ได้เด้อเนาะ
เป็นจั่งใดเนาะ
แม่นครับ
เปะมันบ่รู้จักแล้วตัวนั้นเนาะมันสิเป็นเลข
แต่ส่วนตัวป้าตุ้ยนั่นบอกว่ามักเจ็ดเจ็ดเด้อครับท่านผู้ชมส่วนตัวของป้าตุ้ยเพราะเพิ่นได้เก็บเห็ดเพิ่นว่ามัก
มักเก็ดเก็ดนะแฮงสิบอกลูก
เจ็ดเจ็ดเนาะป้าตุ้ยเนาะ
แต่ว่าเก็ดเก็ด
แต่บ้านเลขที่นี่เขาจะถิ่มเนาะป้าตุ้ยเนาะ
แต่ว่าเด้อบ้านเลขที่นี่กับเลขบอกตัวแรกนั่นเจ็ดสองนั่น
โอ้เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง
ฝัน ลุงเห็นลุงอีก เห็นลุงอีกลุงมาอีกคันลุงมานั่นเลขนั่นบ่ปะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
บ่ อืม ท่านผู้ชมตัวเลขของป้าตุ้ยเนาะครั้งแรกที่เพิ่นบอกว่าเที่ยงเป็นบ้านเลขที่ครับหกสิบสามนะครับผมเนาะหนึ่งหกสามหนึ่งหกสาม แต่ว่าป้าตุ้ยฝันอีกครั้งหนึ่งว่าไปเก็บเห็ด บ่ได้เห็ดได้ครับท่านผู้ชมได้เห็ดได้น้อยในท้องกองมือแต่ว่ามีผู้เฒ่าบอกว่าเอาให้เราอีกแน่แบ่งให้เราแน่ว่าสั่นได้เต็มเอาใส่หอบเสือมาเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็มีคล้ายๆเจ้าที่ร่างใหญ่ๆไม่ยิ่งตัวดำๆครับผมเพิ่นว่าเจ้าบ่ซื้อเลขน้ำข่อยบ่นี่เลขหนึ่งหนึ่งนี่ว่าสั่นข่อยถือห้าบาทเพิ่นว่า <laughs> เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหรือเพิ่นจะบอกหนึ่งหนึ่งหาหรือว่าหนึ่งหนึ่งจังซี่บ่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเด้อครับท่านผู้ชมส่วนเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดนี่ป้าตุ้ยบอกว่าเป็นชื่นชอบส่วนตัวของเพิ่นเพราะเพิ่นฝันเห็นกับ พ่อลุงเพิ่นฝันเห็นพ่อลุงเพิ่นมักจะเป็นเลขเจ็ดเพราะว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองนี่แหละเพิ่นว่า เท่านั้นแล้วไผมักตัวใดจุดใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเองเนาะเพราะเทื่องกะมีหน้าที่มาติดตามให้เอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องท่านใดชื่นชอบก็ค่อยเอาสมุดปากกาหรือว่าแคปหน้าจอไปเบิ่งบ่มักเข้ากับเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะแต่ว่าการทุกท่านโชคดีโชคหมานสามตัวสองตัวตรงๆกับเลขป้าตุ้ยให้มีเงินใส่กันสุผู้ทุกคนสุดท้ายนี่พ่อเทืองก็มีของดีมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์ท่านใดอยากเอาไปซอยขาดซอยขายไปฟังจากปากผู้ใดพร้อมๆกันกับพ่อเทืองเลยครับผม
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เออ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมว่า <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา